ในที่สุดเราก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับ The Batman ภาคสองนาทีหลังจากที่ข่าวนั้นเงียบหายไปนานมาก ซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นข่าวดีมาก เพราะว่า The Batman ภาค สอง นั้นมีการเลื่อนฉายที่บ่อยมาก แต่ว่าคนที่เป็นแฟน dc อาจจะไม่ต้องรอนาน หรืออาจจะไม่มีการเลื่อนฉายต่อไปแล้ว เพราะว่า The Batman ภาค สอง นั้นได้กำหนดวันในการเปิดกล้องถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย The Batman ภาค สอง นั้นจะเริ่มถ่ายในเดือนหน้านั่นเอง ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นแฟน dc กับคนที่เป็นแฟน Batman ซึ่งตัวนั้นก็รวมกับผมด้วย แน่นอนว่าเมื่อหนังจะเริ่มถ่ายทำนั้น ก็เริ่มทำให้ข่าวต่างๆของ The Batman ภาค สอง นั้นเริ่มถูกปล่อยออกมามากขึ้น โดยในวันนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวกับ The Batman ภาค สอง กับเนื้อเรื่องของ The Batman ภาค สอง ว่าในเรื่องนี้ใครจะโผล่มา และในเรื่องมันจะออกเป็นแนวประมาณไหน โอเค ไม่รอช้ามาเริ่มกันเลย โอเค ก่อนอื่นเริ่มแรกก่อนว่า The Batman ภาค สอง นั้นได้วันกำหนดฉายเรียบร้อยแล้ว โดยจะฉายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองห้าเจ็ดศูนย์ หรือแปลสั้นๆก็คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเวลาอีก สอง ปี ซึ่งมันก็นานจับใจจริงๆ แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวดีก็คือในครั้งนี้มันไม่มีทางเลื่อนอีกแน่นอน และแมตต์ รีฟก็ยังได้บอกไว้ว่า The Batman ภาค สอง นี้เป็นหนึ่งในการเขียนบทที่ยอดเยี่ยมที่สุด และเขามั่นใจว่าบทของภาค สอง นี้จะแซงหน้าบทของภาคแรกอย่างแน่นอน แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่แมตต์ รีฟพูดเรื่องนี้เท่านั้น หนึ่งในนักแสดงที่แสดงเรื่องนี้อย่างโคลิน ฟาเรลหรือที่จะแสดงเป็นเพนกวินก็ยังได้ออกมาบอกด้วยว่าตัวเขานั้นได้อ่านบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวเขาก็ยังบอกว่านี่อาจจะเป็นบทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขาที่เคยอ่านมาเลยทีเดียว ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่แปลกใจนั้น เพราะว่าแมตต์ รีฟนั้นเป็นคนที่ยอมรับว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่หนัง The Batman ภาค สอง นั้นเลื่อนฉายมาเป็นเพราะแมตต์ รีฟนั้นอยากจะตั้งใจนั่งเขียนบทเป็นเวลานาน ตัวของแมตต์นั้นเขาต้องการที่จะมั่นใจว่าบทที่เขาเขียนออกมานั้นเป็นบทที่ดีที่สุด จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราถึงจะได้รับ reaction ว่าบทของ The Batman ภาค สอง นั้นอาจดีกว่าภาคแรกด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นหนึ่งในหนังแบทแมนที่ยอดเยี่ยมที่สุด อย่าพูดถึงหนังแบทแมนเลยอาจจะเป็นหนัง dc ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลก็อาจจะเป็นไปได้ อย่างที่สองก็คือโดยแมตต์ รีฟได้บอกว่าเนื้อเรื่องของ The Batman ภาค สอง นั้นจะโฟกัสที่ตัวบรูซเวนเป็นหลักแล้วในภาคนี้ แน่นอนว่าแมตต์ รีฟบอกไว้ว่าตัวของเขานั้นทราบอยู่แล้วว่าจุดอ่อนของหนังภาคแรกก็คือตัวของบรูซเวนเอง เพราะต้องยอมรับว่า The Batman ภาคแรกนั้นบรูซเวนออกมาน้อยมากจนทำให้หลายคนเริ่มที่จะบ่นว่าอยากเห็นบรูซเวนมากกว่านี้ ตัวแมตต์ รีฟก็รับทราบถึงเรื่องนั้น แล้วตัวเขาก็บอกไว้ว่าตัวเขานั้นในภาคนี้จะใช้เวลาบทในกับส่วนหนึ่งในการพัฒนาของตัวละครบรูซเวนถ้าเห็นมิติต่างๆของเขามากขึ้น ซึ่งก็บอกเลยเป็นเรื่องดีที่เราจะได้เห็นบรูซเวนออกมาปรากฏตัวมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงตัวร้ายในภาคนี้หลายคนก็มันยังไม่ได้ออกมาบอกเราว่าตัวร้ายในภาคนี้นั้น มันจะเป็นตัวร้ายตัวละครภาคไหนกันแน่ โดยแมตต์ รีฟก็บอกว่าตัวร้ายในภาคนี้นั้นจะเป็นตัวร้ายที่ไม่เคยออกมาปรากฏในฉบับภาพยนตร์มาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังว่าอาจจะเป็นพวกมิสเตอร์ฟรีซ หรือเป็นพวกตัวร้ายจากภาคเก่าๆของ The Batman เช่น Scarecrow พวกนี้ก็อาจจะผิดหวัง แต่กลับกันแน่นอนเมื่อพูดถึงอย่างนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วตัวร้ายแบทแมนคนไหนล่ะฉบับภาพยนตร์คนไหนล่ะที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน แน่นอนว่าเมื่อตัด choice ออกไปแบบนี้มันจะเหลืออีก สองสาม choice นี่คือ choice ที่ดีที่สุดของตัวร้ายในภาคนี้ choice ในตัวร้ายแรกก็คือ Hush Hush เป็นตัวละครที่เคยทำออกมาเป็นเป็นการ์ตูนมาก่อน ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่คนเลือกมากที่สุด ตัวร้ายที่สองคือ Court of Owls Court of Owls นี้เป็นตัวร้ายที่เป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังของเมืองกอตแฮมที่ใส่สกปรกเพราะฉะนั้นถ้าใส่ Court of Owls มาเรื่องนี้ มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลมากเกี่ยวกับจักรวาลของแมตต์รีฟเพราะจักรวาลของแมตต์รีฟนั้นมันเน้นการดิบการโชว์ ผมเดาว่าตัวร้ายในภาคนี้ไม่เป็นฮัชก็เป็น Court of Owls แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ตัวร้ายหลักเท่านั้นที่มาปรากฏตัวในเรื่องนี้ ตัวร้ายรองก็ยังมาปรากฏตัว เช่นตัวร้ายรองที่จะกลับมารับบทในภาคนี้ ก็เป็นตัวร้ายที่เคยรับบทในภาคแรกอย่าง The Penguin และ The Joker แน่นอนว่า The Penguin นั้นได้รับการ confirm แล้วว่า The Penguin ในภาคนี้จะมีฉากเล็กๆน้อยๆออกมาประมาณ ห้าหก ฉากที่เป็นฉากสำคัญ เราก็คิดซะว่าเพนกวินภาคนี้ก็จะมีบทประมาณภาคแรก เพราะนั้นถ้าใครคาดหวังให้เพนกวินออกมาเยอะๆก็อาจจะผิดหวังนิดนึง และ The Joker หรือ Joker นั้นก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะกลับมา แต่ว่าแมตต์รีฟก็เคยมีแผนว่าอยากให้โจ๊กเกอร์นั้นออกมาปรากฏตัวอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจถ้าโจ๊กเกอร์จะโผล่ในภาคนี้ ส่วนเรื่องเซเลน่าคายหรือแคทวูแมนก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะกลับมาไหม แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเราเห็นเธอในเรื่องนี้ และทีนี้ก็มีหลายคนก็มีคำถามที่หลายคนอยากจะถามกับแมตต์รีฟว่าแล้วโรบินน่ะมันจะมาปรากฏตัวในภาคนี้หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้มันยังตอบไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะตัวแมตต์รีฟนั้นก็เคยให้สัมภาษณ์และให้การสัมภาษณ์ที่คลุมเครือว่าโรบินนั้นเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะมาปรากฏตัวในภาคนี้ไหม เพราะว่าแมตต์รีฟรู้สึกว่าเขายังอยากเล่าในเนื้อหาของฝั่งแบทแมนไม่ก็บรูซก่อน เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจถ้าเราไม่เห็นโรบินในภาคนี้ แต่ว่าแมตต์รีฟก็บอกว่าเราอาจจะได้เห็นโรบินในภาคที่ สาม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งที่แมตต์รีฟก็ได้ออกมาบอกว่าตัวเขานั้นไม่มั่นใจว่าแบทแมนนั้นจะมีภาคที่ สาม หรือเปล่า ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นค่อนข้างที่ช็อกนิดนึงเมื่อได้ยินข่าวนี้ แต่ผมก็อาจจะพอเข้าใจถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแมตต์รีฟไม่ตัดสินใจสร้างภาคสาม เพราะว่าภาคสองนั้นกว่าจะได้สร้างมันใช้เวลาไป ห้าหก ปีแล้ว แต่ก็ยังคาดหวังว่าอยากจะเห็นแบทแมนนั้นมันครบไตรภาคสักที นอกจากนี้นักแสดงเก่าก็ยังกลับมาครบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าตัวละครจากภาคหนึ่งจะหายไป เจมส์กอร์ดอนก็ยังเป็นคนเดิม Officer มาร์ติเนสก็ยังเป็นคนเดิมบรูซเวนเป็นคนเดิม อัลเฟรดเป็นคนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ต้องผิดหวัง เราได้เห็นทุกคนกลับมาในภาค สอง แน่นอน นอกจากนี้แมตต์รีฟก็ยังกล่าวสั้นๆเกี่ยวกับโปรเจกต์อื่นอีกด้วยว่าตัวเขานั้นรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้กำกับหนังของโปรเจกต์ของ dc ยู เรื่องอื่น จากที่หนังไตรภาคของ The Batman เขานั้นได้จบลง ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าตัวของแมตต์รีฟนั้นกับเจมส์กันนั้นสองคนนี้มีความชอบที่จะทำงานด้วยกันมาก ซึ่งผมรู้ได้ไงเหรอ ผมรู้ได้จากการสัมภาษณ์ของเจมส์กัน เพราะว่าเจมส์กันนั้นมักจะชมแมตต์รีฟว่าตัวของแมตต์รีฟนั้นเป็นผู้กำกับที่ยอดเยี่ยมมาก และตัวเขาก็ happy ที่ได้ทำงานกับแมตต์รีฟ ซึ่งบอกเลยมันเป็นเรื่องดี
It was perfect.
โอเคข้ามไปต่อมาก็คือโปรเจกต์ของ Clayface หรือเป็นโปรเจกต์ที่ของมนุษย์ดินเหนียว คือตอนแรกโปรเจกต์ของ Clayface รู้ไหมว่าโปรเจกต์เนี้ยมันจะถูกสร้างเป็นโปรเจกต์ในจักรวาลของของแมตต์รีฟแต่ว่าภายหลังนั้นเจมส์กันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นจักรวาลของ dc ยู ซึ่งก็บอกเลยเป็นเรื่องดีมาก เพราะจักรวาลของแมตต์รีฟนั้นมันเน้นความสมจริง ซึ่งมันไม่น่าจะเหมาะกับ Clayface มากเท่าไหร่ โดยโปรเจกต์ของ Clayface ตอนนี้ก็มีนักแสดงนำอย่างทอมเรสแฮร์ริสมารับบทเป็นแมตต์ฮีแกนหรือนักแสดงที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่พยายามที่จะดันตัวเองดัง แต่เขานั้นก็ได้ถูกสาดน้ำทำร้ายโดยเหล่าอาชญากรรมจนทำให้เขาเสียโฉม จนเขานั้นต้องไปพึ่งวิทยาศาสตร์เพื่อแก้หน้าของเขา แต่วิทยาศาสตร์นั้นมันก็ผิดพลาด มันทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ดินเหนียวหรือ Clayface นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนี่เป็นโปรเจกต์ที่ควรจับตามอง เพราะว่าโปรเจกต์นี้ สองยอดโปรดิวเซอร์อย่างแมตต์รีฟกับเจมส์กันนั้นมา produce ให้ ซึ่งก็บอกเลยประกันถึงคุณภาพอย่างแน่นอน
Oh my God!
โดยโปรเจกต์ Clayface นี้จะมีกำหนดที่ฉายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน อันนี้เป็นการเดาส่วนตัวผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าเราจะเห็นแบทแมนโผล่มาในโปรเจกต์เรื่องนี้ เพราะว่าตัวของเจมส์กันนั้น เขาก็เริ่มได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าเริ่มคาดหวังได้แล้วว่าเราจะได้เห็นการ cast แบทแมนคนใหม่เร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้ให้ดีแบทแมนคนใหม่อาจจะปรากฏตัวในปีหน้าก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเตรียมใจให้ดี พูดถึงโปรเจกต์ของแบทแมนคนใหม่ โปรเจกต์ของแบทแมนคนใหม่ ตอนนี้คือเจมส์กันก็ได้บอกไว้ว่าตัวเขานั้นได้มีนักแสดงในใจเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็บอกเลยว่ามันว้าวมาก โดยเจมส์กันนั้นได้ออกมาใบ้เกี่ยวกับนักแสดงคนใหม่ที่จะมารับบทเป็นแบทแมนใน dc ยู โดยเจมส์กันก็ได้บอกว่าเขานั้นได้มีคำตอบอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับนักแสดงคนใหม่ โดยนักแสดงคนนั้นเป็นนักแสดงที่ดังมากเป็นซูเปอร์สตาร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังว่าจะเป็นนักแสดง no name หรือนักแสดงที่ไม่ดังมากอย่างเดวิดคอลลินเวิร์ดก็อาจจะผิดหวัง แต่ว่าถ้าใครที่คาดหวังว่าเป็นนักแสดงพวก top top พวกชื่อดังซูเปอร์สตาร์ที่เคยมีใน list เริ่มที่จะดีใจเลย โดยเจมส์กันก็ยังเสริมไว้ว่าตัวเขานั้นได้คุยกับนักแสดงคนนั้นเรื่องมารับบทแบทแมนเรียบร้อยแล้ว และเราก็ต้องรอดูกันไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็บอกเลยว่าแบทแมนคนใหม่นั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ดังของฮอลลีวูดเราก็ลองมาเดาเล่นๆว่ามันจะเป็นใครกัน และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดในช่วงนี้เกี่ยวกับ The Batman ภาค สอง และโปรเจกต์ dc อื่นๆ ซึ่งบอกเลยว่ามันเดือดมาก จักรวาล dc ยู ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ยังไม่รวมกับโปรเจกต์ของ Peacemaker หรือโปรเจกต์ของ Supergirl อีกนะ ซึ่งบอกเลยว่า dc มันกลับมาในครั้งนี้จะกลับมาในฉบับคุณภาพอย่างแน่นอน